สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JC Hot Sale
JC Hot Sale
เจอกันสดๆอีกแล้วนะครับบรรยากาศแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นเราสองคนเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องได้รับข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกต้องนะแล้วก็ถูกใจแถมราคาถูกเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที
เป็นที่ต้องกา
่ต้องการของหลายๆคนที่อยากจะช็อปสินค้าในราคาเซลล์แต่ว่าแบบบางทีบางช่วงเนี่ย
ร ค่ะ
มันมีจำนวนจำกัด
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเวลาดูรายการเราแล้วเนี่ยก็อยากให้รีบแชร์ไปก่อนอย่างน้อยๆไม่ได้ดูตอนนี้มานั่งดูที่หลังว่าเฮ้ยในรายการเขาลดอะไรกันบ้างช่วงท้ายรายการเขามีไฮไลท์เขามีทีเด็ดอะไรก็อาจจะมาดูย้อนหลังแล้วก็อาจจะรีบไปที่
ค่ะ ถูกต้อง
JC Shop แล้วก็ซื้อทันแต่ถ้าพลาดไปทำไง
ใช่แล้วนะคะ พลาดไปก็ต้องรอโปรโมชั่นวันหลัง
ใช่ไม่เวลาพลาดไปแชร์ไปปุ๊บเพื่อนเราเห็นเพื่อนอาจจะไปเฮ้ย
ซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้วแบ่งจับคู่กันบางอย่างเป็น1แถม 1 2แถม3ก็มีบางวันลด
ถูกต้อง ค่ะ
70% ก็มีวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามกัน
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ
เราได้ไปนอนเกลือกกลิ้งบนที่นอนกันมานะคะ
โอ้โห
เรียกได้ว่าของดีจริงๆคุณผู้ชมคือเอาง่ายๆกลับบ้านไปนอนเตียงตัวเองคิดถึงเตียงที่
แม่
JoinAndCoin อยู่เลยว่าแบบทำไมมันนุ่มขนาดนั้นถ้า
ใช่ อยากจะซื้อไปสักสี่
โอ้โหสี่หลังเลยเหรอคะ
ใบพอหมอนพอ
อ๋อหมอนพอนะคะ
ที่นอนใหญ่ไปเอา
ค่ะ
อันเดียวก็คุ้มค่ามากแล้ว
ใช่แล้วรู้สึกว่ากระแสดีมาก
ราคาก็แบบ แม่ดีมากๆครับ
ใช่แล้วนะคะและนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมบอกไปแล้วว่าทางบริษัท JoinAndCoin เนี่ยมีการคัดเลือกสินค้าในแต่ละครั้งเนี่ยคือตั้งใจจริงยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นสินค้าที่ทางบริษัทนะคะได้ทำการผลิตเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ไหนก็ตามจะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าไปจนถึงผลิตภัณฑ์เมคอัพต่างๆคุณผู้ชมก็รู้ว่าถ้าใครเคยใช้เนี่ยคือดีจริงๆและล่าสุดที่เราได้แตะต้องนะคะสัมผัสไปที่ผิวของเราก็คือตัวมูสก็คือเป็นครีมกันแดด
อืม ครับ อืม ครับผม อืม อืม ครับผม อืม อื
อันนั้นก็คือดีมากคุณผู้ชมแล้วโปรโมชั่นราคาดีมากแล้ววันนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของ
ม อืม อืม
Star Queen นะคะที่เหมาะกับใครหลายๆคนที่รักผิว
อืม อืม
รักผิวในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนผิวแห้งผิวแพ้ง่ายหรือผิวมันต้องบอกก่อนว่านะคะบางคนเนี่ยเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ตรงกับผิวของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ยังไงเนี่ยมันก็จะไม่ดีขึ้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันค่ะของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ
อืม
Star Queen นะคะที่เป็นเรื่องของการบำรุงค่ะคุณผู้ชม
อืม อืม
ว่าใครเหมาะกับตัวไหนใช้แล้วจะได้ผลยังไงบ้างนะคะและวันนี้เราอยู่กับ
อืม
Star Queen นะคะผลิตภัณฑ์เป็นบำรุงผิวนะคะทั้ง2ตัวนี้เลยด้านหน้าจ้า
อืมเอานะฮะมี2สีที่เห็นแบบนี้อยู่ในจอนะครับก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความมาแรงของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเครื่องสำอางสตาร์ควีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แรงทุกตัว
ถูกต้อง
พอตัวใหม่ออกมาปุ๊บก็เป็นที่จับตามองบางตั่วเราไปในงานต่อคิวยาวเลย
ใช แล้วบางตัวนี่คือใช่จองคือของยังไม่มาก็ยอมที่จะจ่ายเงินจองซื้อ
จองนะจองนะแค่จอง โอ้โห
คุณผู้ชมขาแล้วบางตัวเนี่ยนะพอมีโปรโมชั่นปุ๊บเนี่ย
แม่ ฮอตจริงๆ อืม
อย่างที่พรีมบอกไปว่าอย่าง cushion เนี่ยพิมเคยนั่งอยู่บนนี้พูดโปรโมชั่นเสร็จลงไปข้างล่าง
อืม อือหือ
ไม่มีของแล้วอ๋อนี้ถ้าใครจะตามหาไม่ได้เพราะฉะนั้นในเวลาพรีมกับพี่โน้ตพูดอะไรออกไปคุณผู้ชม
ไม่ทัน คือ อืม ให้รีบให้รีบ
ต้องรีบไปที่ JC Shop
รีบตัดสินใจเลย
ใช่แล้วนะคะอย่าช้า
เพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละชิ้นกว่าจะออกมาได้เนี่ยคือนะฮะเขาดูแลพิถีพิถันอย่างดี
ค่ะ
เวลาเขาออกมาล็อตนึงเนี่ยมันจะเป็นล็อตที่มันมีจำนวนไม่มากนัก เพราะว่าเป็นล็อตที่มันเป็นดีมากๆอยู่แล้วคัดมาแล้วล็อตแรกพอให้คนที่จองไว้ก่อนเนี่ยได้ไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีโปรโมชั่นก็อยากให้ติดตาม
่
วันนี้เราพูดถึงเรื่องของเป็นครีมบำรุง
ค่ะ ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ
นะฮะอยู่ในกลุ่ม Star Queen เหมือนกัน
วันนี้จะเห็นค่ะ ด้านหน้าเราจะมีทั้งหมด 2 สีมีกล่องสีฟ้ากับกล่องสีเขียวคุณผู้ชมขาด้านหน้าเราจะมาดูกันที่กล่องสีนี้ก่อนนะคะ
ครับ อืม
กล่องสีฟ้ากระปุกอาจจะออกครามๆม่วงๆนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือ
ออกม่วงๆอ่า
StarQueen Hydra Nourishing Complex นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างก่อนบางทีเนี่ยนะผิวเราเนี่ยไม่ได้แพ้ง่ายมาก แต่เวลาเราไปเจอมลภาวะเช่นช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากคุณผู้ชมออกไปกลางแดดเดินอยู่กลางแดดเนี่ยประมาณ5
อืม
ทีกลับมาผิวแสบ รู้สึกว่าผื่นขึ้น
อืม
อันนั้นแปลว่าผิวเราเริ่มมีปฏิกิริยากับมลภาวะภายนอกแล้ว แปลว่าเราเริ่มแพ้แล้ว ไม่จำเป็นว่าการที่ผิวแพ้ง่ายคือต้องแพ้ตลอดเวลา
อืม
อันนี้พิมพ์แนะนำก่อนนะ
อืม
คือเมื่อเกิดความผิดปกติขึ้นบนผิวคุณไม่ว่าจะเป็นผื่นดูเป็นรอยแดงอยู่ๆหน้าก็แดงขึ้นมาหรือจะเป็นสิวนะคะล้วนแล้วแต่เกิดอาการแพ้แล้วคุณผู้ชม
อืม
สามารถที่จะใช้ Hydra Nourishing Complex ตัวนี้ได้เลยนะคะตัวนี้จะแก้ปัญหาผิวแห้ง
อืม
แพ้ง่าย ขาดความชุ่มชื้น ทาแป้งไม่ติด ผิวหมองคล้ำดูไม่เรียบเนียนให้กลับมาแข็งแรงชุ่มชื่นน่าสัมผัสค่ะ
อืม เหมาะกับตอนนี้มากๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพิ่งผ่านเทศกาลอะไรไป
สงกรานต์
โอ้โหผิวเป็นไงฮะ
ค่ะโอ้โห เรียกได้ว่าแต่ละคนน่ะแพ้แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
เจอแดดตัวผมเองนี่ขนาดเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะเจอแดดบ่อยอยู่แล้วนะ
พี่โน้ตเนี่ยไปทำงานสงกรานต์มา
โอ้โหเจอแดดไปนี่ก็เรียกว่าแบบแดดเมืองไทยนะไม่เกรียมผิวเสียไปเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองเพิ่งจะไปทำผิวเสียมาไปอบผิวมาเนี่ยตัวนี้น่าจะช่วยฟื้นฟูได้เร็วเลย
สดสด ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ตอบโจทย์มากๆใครที่กำลังคิดจะเฮ้ยอยากได้ครีมอะไรมาบำรุงผิวตัวเองรู้สึกตอนนี้ทำไมหน้าร้อนผิวจะเปลี่ยนใช่ป่ะ
ถูกต้อง
ต่อมไขมันมันจะเปลี่ยนป่ะ
มันจะทำงานหนักขึ้นนะคะ
อ่า
เพราะว่าเรื่องกว่าผิวเราเนี่ยมีความ
ครับ
คือเหมือนกับไอ้น้ำบนผิวหน้าความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะระเหยไปกับอากาศต่างๆ
อืม อืม
รวมถึงเราจะได้รับมลภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงอาทิตย์ต่างๆ
ครับ
ที่กระทบบนใบหน้าได้ง่ายขึ้น
อืม
ทั้งความร้อนก็ดีความชุ่มชื้นที่ขาดก็ดีทำให้ต่อมไขมันเนี่ยเขาจะผลิตน้ำมันออกมา
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
เยอะกว่าปกตินะคะคุณผู้ชมก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะคะ
นั่นแหละ
อย่างเช่นตัว
อืม
Hydra Nourishing Complex ตัวนี้นะคะที่พิมกำลังพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายรวมถึงผิวแห้งด้วย
อืม อืม
คุณสมบัติพิเศษมากเลย เพราะว่าเขามีสารสกัดจาก Biosaccharide Gum 2 นี่
อืม
ตัวนี้เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นทางการถึงประสิทธิภาพในการปกป้องเซลล์ผิว ไม่ให้เกิดอาการแพ้ตัวนี้สำคัญมากนะคุณผู้ชมเพราะสารสกัดตัวนี้แหละจะทำให้ผิวของคุณจากที่แพ้เนี่ย
อืม
และก็ระคายเคืองเนี่ยมันหายมันดีขึ้นมันเยียวยาเอาง่ายๆนะคะ
อืม อืม
ค่อยๆใช้เข้าไปเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้ผิวของเรา healing ก็เหมือนกับการฟื้นฟูผิวให้ดีขึ้น เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย
อืม
นอกจากนั้นยังมี
อืม
Hydra Moist Complex นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัดจากสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะ
อืม อือ
แล้วก็มีน้ำแร่จากใต้ทะเลลึกนะคะ แล้วก็ marine polysaccharide นะคะ ซึ่งที่พิมพ์กล่าวมาเนี่ยมันจะช่วยมอบความชุ่มชื้น และเก็บล็อกความชุ่มชื้น ให้คงอยู่กับผิวได้ยาวนาน หลักการของมอยเจอไรเซอร์เนี่ยมีไม่กี่อย่างคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะเป็นสารสกัด
อืม ครับผม
10 ตัว100ตัว แต่หลักการการทำงานไม่กี่อย่าง
อืม
อย่างแรกคือการเก็บความชุ่มชื้น
ครับ
อย่างที่ 2 คือการดึงเอาละอองน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมาอยู่ที่ผิว
อือฮึ อืม
อย่างที่ 3 คือเป็นการเติมความชุ่มชื้นเขาจะมีแค่ 3 แบบเท่านั้นมอยเจอไรเซอร์ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติอะไรก็ตามแต่สารสกัดดูพิสดารขนาดไหน
ครับผม อืม
หลักการทำงานแค่ 3 อย่างและตัวนี้นะคะมีการสกัดเอาจากใต้ทะเลลึกคุณผู้ชมขาซึ่งทำงานเนี่ยเป็นการล็อกความชุ่มชื้น
อืม อืม
คือไม่รอให้ความชุ่มชื้นระเหยไปแล้วค่อยดึงน้ำกลับแต่เป็นการล็อกเอาไว้เลย
อืมอืม ครับ
ไม่ให้หายออกไปจากผิวหน้าเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยังมีตัวที่อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน E กรดไขมันโอเมก้า
อืม
3 นะคะ
อื้อฮือ
ตัวนี้นะคะทำหน้าที่รักษาความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ป้องกันผิวไม่ให้แห้งหยาบแล้วก็กร้านด้วยปิดท้ายด้วยสารสกัดนะคะ
อืม อืม
ที่ทำให้ผิวกลับมานุ่มชุ่มชื้น และช่วยลดการอักเสบรอยแดงจากการตากแดดค่ะ
ครับ ได้ฟังเขาเรียกว่าวัตถุดิบหรือส่วนประกอบของที่เขาคัดเลือกมาเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง
มันมีแต่ตัวที่มันเป็นประโยชน์และก็ตอบโจทย์สำหรับผิวที่แพ้ง่ายจริงๆและต้องการการบำรุงเพราะฉะนั้นตั้งแต่วัยสัก18เริ่มใช้ได้ยัง
ใช่ ถูกต้อง คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผิวที่ขาดความชุ่มชื้นเนี่ยคนที่ผิวแห้งสังเกตตัวง่ายๆ
ได้ไหมเหมาะไหม อืม อืม อืม
คือเราจะเป็นคนที่หน้าแก่เร็ว
อืม อ๋อมัน
คือจะริ้วรอยจะมาเร็วเพราะว่าขาดความชุ่มชื้นและริ้วรอยเนี่ยจะสตาร์ทการมานะคะ
อาริ้วรอยอืม อืม อืม
อยู่ใต้ผิวหน้าเราแบบยังไม่โชว์เนี่ยตั้งแต่อายุ
อืม ครับ
18 ขึ้นไป แต่มันอยู่ใต้ผิวเราก็เลยเข้าใจว่าผิวเราเนี่ยยังเด้งอยู่
เอาใต้ผิว อ
จริงๆเนี่ยมันืผิวเนี่ยมันค่อยๆลอกออกทีละชั้นนึกออกมาเป็นการผลัดเซลล์ผิว
ม งั้นก็ต้องเริ่มปรนนิบัติบำรุงมาแล้วเหรออ๋ออืม
มันค่อยๆดันขึ้นมาใช่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นสังเกตนะคะคุณผู้ชมขาถ้าดูเนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาเหมือนจะไม่ค่อยบำรุงนะ
อืม
แต่เขาจะมีครีมสำหรับแบบเด็กๆหน่อย
ครับผม
teenager ก็คืออายุ 10 กว่าเนี่ยบำรุงแต่ประมาณอายุ
ครับ
15 ละ
อืม
นะคะ ที่ช่วยซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถได้ตั้งแต่อายุ
อืม
10 กว่าเลย เพราะว่าช่วยในเรื่องของการผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ
อืม อืม
วันนี้เรามา 2 ตัวเดี๋ยวเบรกแรกจะพูดถึงตัวเดียวก่อนเพราะว่าเราจะทดลองทาให้ดูด้วย
อืม อืม อืม
นะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้คุณผู้ชมดูนิดนึงก่อน ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ เขาบอกว่า
Hydra Nourishing Complex
ทาก็คือปกติเลยน้องพิมพ์
กระปุกสีนี้ค่ะ ค่ะ
คือเช้าแล้วก็ก่อนนอน
หลังล้างหน้า
ง่ายๆไม่ต้องงงหลังล้างหน้าปกติเหมือนทาครีมบำรุงทั่วไป
ค่ะ
นะครับใช้ร่วมกับตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆได้แน่นอนนะครับเอาละ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวน้องพิมพ์จะเปิดให้ดูตัวเนื้อครีมนะครับ
ค่ะ นี่นะ
เป็นไงกลิ่นเป็นไงบ้างกลิ่นประมาณไหน
พิมพ์ชอบตรงที่ว่า มันไม่มีน้ำหอมพี่โน้ต
อืม ไม่มีหัวเชื้อน้ำหอมที่เป็นแอลกอฮอล์
สำหรับใช่สำหรับคนที่มีปัญหาแพ้ง่าย
แพ้จริงๆนะ
ไม่มีนะคะเราต้องบอกก่อนว่าตัวStar Queen เนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงนี่เลยเขาก็จะมีไม้พายมาให้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
อืม
ไม้พายตัวนี้เนี่ยเราเอาไว้ตักครีมขึ้นมาเพราะว่าคุณผู้ชมไม่เข้าใจบางครั้งเนี่ยนะการที่เราเอานิ้วของเราเนี่ยจุ่มไปที่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะทำให้พวกแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคต่างๆ
อืม อืม อืมอืม
ที่ติดอยู่กับนิ้วเราเนี่ยมันไปลงใส่ผลิตภัณฑ์จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมือนกับสูญเสียนะคะ
ลงไปด้วย อืม
พวกสารสกัดต่างๆ ถูกทำลายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้พายนี่สำคัญเราสมมติเราตักขึ้นมา
อืม
คุณผู้ชมค่ะ
อืม
คุณผู้ชมดูครีมเข้มข้นมากนี่ตักมาคว่ำยังไม่หยดเลย
อ
เห็นไหมื
ม
เห็นนะอ่ะเขย่าด้วยเขย่าโชว์เลย
โอ้โห อืมอืมอืม
หลังจากทาตักขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีทาโชว์ขออนุญาตนะคะ
อื ม
ป้ายนิดนึงป้ายนิดนึง
โอ้แต่ดูเขาดูเข้มข้นมากนะตัวเนื้อครีมเขา
เวลาเราทาเนี่ยเราก็แต้มจุดไปที่ผิวหน้าของเรา
อืม
แบบอย่างเงี้ยแต้มไปแบบแต้มแบบให้กระจายคุณผู้ชมขานึกสภาพผิวหน้าเป็นแก้มอย่างเงี้ยแก้มหนึ่งจุดแก้มจมูกคางปากเนาะไม่ใช่ปากขออภัยแก้มจมูกคางแล้วก็หน้าผากคุณผู้ชมขาแล้วเราก็ทาทีเดียวเลย
อ่า อืม อืม อืมอืม
เห็นไหมคะขออนุญาตนะคะ ตอนนี้กำลังทา
อืมนี่
คืออยากจะบอกว่า พิมพ์จะมือนุ่มมาก
ไม่มันดูฉ่ำๆขึ้นมาเลยเนาะ
ฉ่ำแต่ว่า
ความรู้สึกเป็นไง
ไม่เหนียว
อืม
ไม่เหนียว ซึมเร็วมากคุณผู้ชมฉ่ำแต่ไม่เหนียวซึมเร็วมากอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะพี่โน้ตลองแตะๆดูอย่างนี้
อืม อืม อืม
เป็นไงซึมแล้ว อันนี้ยังไม่ถึง 1นาทีเลย
อืมมันซึมลงไปแล้ว
นะคะ
แล้วมันดูหนักๆไหมมัน
แล้ว มันไม่หนักแล้วถ้าเกิดคนเนี่ยคิดว่าด้วยความที่มันเหมาะกับผิวแพ้ง่ายเลยเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยบางคนคิดว่าผิวหน้ามันใช้ไม่ได้
อืม อืม อืม
จริงๆคือใช้ได้ เพราะว่าคนที่ผิวหน้ามันจริงแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยของการหน้ามันมันเกิดอย่างแรกเลยคือใต้ผิวเราแห้ง
อืม อืมอืมอืม
รูขุมขนก็เลยมีการผลิต
อ๋อสั่งผลิตน้ำมัน
ใช่มากกว่าเดิมเพราะว่าใต้ผิวมันแห้งข้างหน้าพอมันผลิตเยอะข้างหน้ามันก็เลยดูมันจริงๆคือใต้ผิวเราแห้ง
ต่อมไขมันอ๋ออืมอืม
วิธีการแก้ปัญหาการหน้ามันที่ถูกต้องคือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวคุณผู้ชมขาแต่ว่าเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทาแล้วซึม
อืมอืม อืม อืม
ทาแล้วไม่เยิ้มแค่เคลือบไว้หน้า
นี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
นะคะคุณผู้ชมขาอ่ะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกเท่านั้นสำหรับ
โอ้โห ข้อมูลดีๆอืม
Star Queen ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นก่อนเพราะวันนี้เรามี
อืม
2 ตัวด้วยกัน
ก่อนปิดเบรกขอราคาชื่นใจหน่อยน้องพิมพ์
ใช่แล้วนะคะ ปกติแล้วตัวนี้ค่ะ
อ่ามา
1 กระปุกนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวฝากพี่โน้ตหมุนปิดนิดนึงนะคะ 1 กระปุกนะคะ
เอาละ มาปิดก่อน
สีฟ้าฟ้าม่วงๆแบบนี้ ราคาอยู่ที่ 1,650 บาทนะคะ แต่สำหรับสมาชิกค่ะ จ่ายเพียงแค่ 999 บาท อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
อืม
ไปจนถึงวันที่
อ่าราคาผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิด ลดราคาถึงแค่วันที่
ลดขนาดนี้เลยเหรอ
31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น
อืม
หมายความว่าถ้าเลยวันที่ 31 ปุ๊บ ราคาจะตีกลับขึ้นมา
อืม
1,650 ทันที
โอ้โห
นะคะ อันนี้เหลือ
ประหยัดไปเยอะเลยฮะคุณผู้ชม
999 บาท และยังได้พีวิกถึง 200 PV
อืม
นะคะสำหรับตัว Hydra Nourishing นะคะ Complex ตัวนี้ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย
อืม
ผิวแห้ง แล้วก็คนที่ระคายเคืองง่ายนะคะเหมาะกับการฟื้นฟูยิ่งใครที่ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์เราไปเล่นน้ำมาในช่วงกลางวัน
ครับผม อืม อืม ครับ
เหมาะมากๆเจอตัวนี้เข้าไปรับรองว่าผิวดีขึ้นแน่นอนค่ะ
เอาละก่อนปิดเบรกครับมีคุณผู้ชมทักมาคุณไมค์พี่ไมค์นะครับแล้วมิดาแล้วก็อีกท่านนึงเป็นท่านชื่อน่าจะยอมจำนนนะฮะสวัสดีนะครับ
ค่ะ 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 <laughs> ยอมจำนนยอมจำนน
ไม่รู้ผู้ชมอยู่ที่ไหนบ้างก็พิมพ์ข้อความมาสวัสดีพูดคุยกันได้นะครับและรวมถึงคุณผู้ชมท่านอื่นนะครับและเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะกลับมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งฝั่งนี้กล่องสีเขียวเจ้าตัวนี้รับรองว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องผิวเกี่ยวกับริ้วรอยอยู่เดี๋ยวมาดูว่าทีเด็ดของเขาจะช่วยเรื่องอะไรบ้างกับผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้ว
Star Queen วันนี้ครับพักครู่เดียวครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ ของรายการ JC Hot Sale ค่ะสำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมก็ยังทักทายเข้ามาได้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าเราไลฟ์สดๆ ผ่านแฟนเพจ
อืม
Facebook ว่ากีจอันคอย ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่มารับช่มย้อนหลัง
นี
ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนกดหัวใจกดถูกใจกดหัวเราะอะไรก็ตามแต่เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย
ครับผม นี่ พิมพ์เข้ามาเดี๋ยวเราก็จะได้ตอบสดๆพูดคุยกันตรงนี้นะครับโอ้โหคนดูหลายเคเลย
ใช่ค่ะ นะคะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับผลิตภัณฑ์
ครับผม
Star Queen ค่ะ ในกลุ่มของ
อืม
Moisturizer หรือว่าครีมบำรุงผิวนั่นเองนะคะ ในเบรกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพูดถึงไปแล้วกับ Hydra Nourishing Complex นะคะ
อืม
ก็คือตัวนี้ค่ะนะคะตัวสีออกฟ้าๆม่วงอันนี้ที่มีส่วนช่วยนะคะของคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองง่ายนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เป็นคนที่มีผิวหน้าแห้งนะคะใช้ตัวนี้ก็จะดีขึ้นถัดมาค่ะในเบรกนี้เราจะมาเอาใจนะคะ
อืม ถูกต้องครับ อืม
คนที่มีริ้วรอยกันบ้างพี่โน้ต
เขาบอกวัยประมาณสัก25ขึ้นไปเนี่ย
25ขึ้นไป
เริ่มมีปัญหากับการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ
ถูกต้อง แต่ผู้ชายไม่แคร์ไง
ผู้ชายเขาจะแบบว่าเป็นร่องรอยอารยธรรมทำให้ดูว่าแมนขึ้น
ไม่ค่อยแคร์ <laughs> เออ
เลี้ยงหนวดมาปิดร่องลูกนี้ไว้
จริงๆ คือเลี้ยงหนวดปิดริ้วรอย
ใช่ ครีมคือไม่ต้องทาเข้มๆยุคนี้ซึ่งชอบเข้มๆไทยๆก็จะไม่ค่อยห่วงริ้วรอยเท่าไหร่จะมีบางกลุ่มอย่างเช่นคนทำงานเหมือนผมอาจจะต้องดูแลตัวเองก็จะเริ่ม
อืม เออ เออ ค่ะถูกต้อง
เฮ้ย25แล้วมันมีเริ่มมีตีนกาใช่ป่ะ
ไม่ได้ละ
เริ่มมีตรงไหนอีกน้องพิมพ์ที่เกิดหน้าผากเหรอเกิดง่าย
หน้าผากหน้าผากเกิดง่ายสำหรับคนที่แสดงสีหน้าเยอะ
อืม
ชอบยักคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หน้าผากแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าร่องน้ำหมากนะคะ บางคนเรียกอย่างนี้ก็คือร่องรอยจากการยิ้มนะคะ
อืม ลองแก้มตรงนี้หน่อย
กับการแสดงสีหน้า
แต่ที่เกิดเยอะที่สุดน่าจะเป็นนี่แหละรอย
รอยใช่ตีนกามาก่อน
นะ
ตีนกามาก่อนค่ะ
มาก่อนและยิ่งเป็นชาวยุโรปเนี่ยจะเห็นว่าเขาเกิดริ้วรอยเยอะมากกว่าเรานะ
<laughs> เยอะ ใช่ถูกต้อง
คนไทยยังถือว่าผิวดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรารู้จักการบำรุงการดูแลปฏิบัติก่อนเวลาที่มันจะเกิดพวกนี้มันจะยิ่งเขาเรียกว่า
มันจะเกิดช้า
ดูแลก่อนไปแก้ไขที่หลังคือถ้าเกิดมันเกิดริ้วรอยไปแล้วคุณไปแก้ไขที่หลังเนี่ยเหนื่อย
ถูกต้อง แพง
บางคนไปแก้ไขโดยวิธีการทำไงเข้าคลินิก
<laughs> ค่ะ
ไปทำเติมฉีดนู่นฉีดนี่เข้าไป
หลักหมื่นหลักแสน
คือโอเคมันทำได้แต่ว่ามันอันตรายแต่มันแพงกว่าหรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้คุณหันมาดูแลตัวเองโดยการที่เริ่มบำรุง
ค่ะ
เรื่องของริ้วรอยโดยตรงตัวนี้น่าจะตอบโจทย์
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะช่วยริ้วรอยตรงไหนบ้างทำไมมันถึงดีแบบนี้
ใช่แล้ว ใช
ตัวนี้มีชื่อ่ ว่า Total Age Reduce ใช่ไหมฮะน้องพิมพ์
ค่ะถูกต้องค่ะ
เขาก็เคลมมาว่าตัวนี้มันจะปกป้องผิวนะฮะจากริ้วรอยทำให้ผิวภายนอกแข็งแรงตัวนี้ชอบมาก เพราะถ้าข้างนอกผิวเราแข็งแรงแล้วเนี่ยอะไรที่มันจะเข้ามาแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้
ถูกต้อง
แต่ถ้าเมื่อไรที่หน้าคุณเริ่มอ่อนแอใช้หน้าเยอะๆนอนน้อยๆผ่อนน้อยๆรูขุมขนคุณจะเปิด
อืม ใช
ความหมองค่ล้ำคุณก็จะเขาเรียกว่าไงเกิดขึ้นต่อมไขมันคุณก็จะงง
ฮอร์โมนก็จะแปรปรวน
เพราะว่าคุณไม่รู้นอนตื่นเวลาไหน
เซลล์ผิวก็ไม่ผลัด โอ้โห
คือสมองคุณสั่งงานทำให้หน้าตาคุณเนี่ยมันไปเลยคุณรู้แล้วแหละ
ไปหมดแล้วจ้า
วันนี้คุณนอนน้อยคุณผิวคุณอ่อนแอนั่นแหละแปลว่าผิวคุณไม่แข็งแรงมันเลยต้องเติมความแข็งแรงด้วยตัวนี้เข้าไปครับจะทำให้ผิวคุณเนี่ยมันกลับมีเขาเรียกว่าความฟื้นฟูของสภาพผิวที่ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็มันจะอ่อนเยาว์ขึ้นนั่นแหละถ้ามันไม่มีริ้วรอยนั่นแปลว่ามันต้องอ่อนเยาว์ขึ้น
อืม ใช่ถูกต้อง
ถูกป่ะถ้าวันหนึ่งคุณมีริ้วรอยนั่นคือบอกอายุของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่อยากอายุเยอะก็ต้องรีบดูแลริ้วรอยครับความพิเศษของมันมีอะไรบ้างครับน้องพิมพ์
อืม ค่ะ สเต็มเซลล์จากใบกุหลาบเทือกเขาแอล
โอ้ตัวนี้ชอบมากเลยสเต็มเซลล์
ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวจากสภาวะแวดล้อมพร้อมบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นค่ะนะคะ
ครับ
ตัวที่ 2 คือสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะ
โอ
ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่มีริ้วรอยให้กลับมาเรียบเนียนนะคะ
้ ตัวนี้หายากนะ
ตอนนี้กำลังฮิตอยู่เลยสำหรับสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะคะ
ครับผม
ตัวที่ 3 คือคุณค่าจากสาหร่ายสีแดงและพอลูแลนนะคะทำให้เกิดเป็นฟิล์มบางๆเคลือบบนผิวจึงส่งผลให้คุณจะรู้สึกกระชับนะคะเต่งตึงแล้วผิวก็
อืม อืม ครับผม อืม ครับ อืม อืม
เรียบเนียนขึ้น
อืม อืมอืมอืมโอ้โห
นอกจากนั้นนะคะยังอุดมไปด้วยคุณค่านะคะ
ดีมาก
สารสกัดที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากริ้วรอยให้มีความกระชับขึ้น
อืม
โปรวิตามิน B5 ค่ะ ช่วยบำรุงผิวที่แห้งกร้านทำให้ผิวเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นนุ่มนวลดังเดิมนะคะ
อืม อือหือ
บอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของผิวริ้วรอยสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีผิวแบบริ้วรอยด้วยและแพ้ง่ายด้วยอันนี้ขอแนะนำนะวิธีการบำรุงผิวนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอายุมากขึ้นเนี่ยสังเกตว่าเราก็จะไม่ค่อยแพ้อะไรหรอกเอาจริง
อืม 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 อืมอืม
ๆ แล้วเนี่ยเราจะแพ้ก็คือแพ้เป็นครั้งๆเช่น ไปตากแดดมาเยอะ
อืม อืม
ไปในที่ที่
สารเคมีที่มันแรงๆจริงๆอืม
ใช่ไปในที่ที่อากาศมันแห้งมากจากเดิมคนผิวน้ำมันอยู่ๆผิวแห้งเป็นขุยอันนี้ก็ถือว่าแพ้ละนะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าผิวอ่อนแอแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะบำรุงให้ผิวเนี่ยกลับมาดีแบบเดิมก่อน
อืม แข็งแรงก่อน
แล้ วค่อยตามด้วยการรักษาริ้วรอยนะคะ
เติม
พิมพ์ยกตัวอย่างวันนี้นะ ถ้าคุณแบบไปเล่นสงกรานต์มา
อืม
แดดร้อนมากเลยหน้าแดงผิวลอกเลยนะคะริ้วรอยก็ห่วงผิวแพ้ก็ลำบากเหลือเกิน
หน้าเยินมาเลยนะ อืม อืม
แนะนำตัวนี้ก่อน
อืม
ตัวนี้
ดูแลเป็นขั้นตอน
Nourishing ดูแลขั้นตอนก่อนคือ
เริ่มต้นด้วย
บำรุง ด้วยตัวนี้ก่อน Hydra Nourishing Complex ฟื้นฟูให้ผิวหายแดงฟื้นฟูให้ผิวหายลอก
ฟื้นฟูหน่อย อืม ถูกต้องครับ
ฟื้นฟูให้ผิวเนี่ยกลับมาแข็งแรงดังเดิมก่อนนะคะคุณผู้ชม
อืม
แล้วพอผิวเรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมปุ๊บ
ครับผมเติมเลย
เราค่อยตามด้วยตัวริ้วรอยตัวนี้นะคะคุณผู้ชม
บำรุง ริ้วรอย
เราค่อยบำรุงด้วยตัวนี้ต่อนะคะ เพื่อเป็นการเติมริ้วรอยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมจริง
อืม อืม อืม
ๆ แล้วเนี่ยส่วนสำคัญนะคะในการบำรุงผิวเนี่ยถ้าคุณแพ้เนี่ย
อืม อืม
ต่อให้คุณแบบมีผิวที่ไม่มีริ้วรอย
อืม
แต่หน้าคุณแดงเป็นสิวลอกมีฝ้ามีกระมันก็ไม่ได้ดูสวยค่ะ
เป็นไง อืม
เราต้องบำรุงให้ถูกหลักแล้วก็ขั้นตอนคือเริ่มจากทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรง
อืม ครับ
แล้วค่อยไปเติมเต็มไอ้พวกร่องที่มันมาตามอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราห้ามไม่ได้คุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกก่อนว่าเราอยู่บนพื้นโลกที่มันมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนอะออกมาใครเรียนฟิสิกส์บ้างคุณผู้ชม
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
มันจะคอยดึงผิวเราลงอยู่แล้วตลอดเวลาเหมือนดึงตัวเรา
อืม เนี่ยเครียดมากเลย
ให้ติดกับพื้นดินเนี่ย
อยากจะ ปล่อยให้แรงดูดมันน้อยกว่านี้ได้ไหมมันจะได้ไม่เหี่ยวไม่ได้นะ
ไม่ได้ มันก็จะดึงผิวเราลงให้เราเหี่ยวอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วไหนจะอายุไหนจะฮอร์โมนคุณผู้ชมเป็นไปไม่ได้ถ้าวันนี้คุณไม่บำรุงถ้าคุณเคยได้ยินใครพูดหรือดาราคนไหนบอกว่าอ๋อดื่มน้ำวันละ8แก้วเพราะมันเพียงพอค่ะ
เออ ครับผม อืม อืม อืม
โกหกบอกเลยนะคุณผู้ชม
อืม ก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
ไม่มีใครที่ไม่บำรุงแล้วสวยเอาจริงๆ
ต้องบำรุงต้องทาครีม
ด้วยอายุนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้
เป็นวิธีขั้นพื้นฐานที่สุดแล้ว
ใช่
เบสิกที่สุดแล้วต้องทาครีมใครบอกว่าไม่ได้ค่อยได้ทาครีมหรอกทาแต่สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะไม่พอไม่เพียงพอ
คือพรีมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะแต่เราจะไม่ธรรมชาติจ๋าเพราะว่าเราอยู่กับความเป็นจริงคุณผู้ชมทุกวันนี้เนี่ยเราเจอสารเคมีมลภาวะอะไรต่างๆที่ทำให้ผิวเราเนี่ยมันไปก่อนสมัยก่อนเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่รอบำรุงด้วยธรรมชาติอีก 10 ปีถึงจะสวยค่ะวันนี้เราต้องครึ่งครึ่ง
อืม ชอบ อืม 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 นี่นางกวนยาสระผมใช้เองนะฮะทำสบู่ใช้เองนะฮะ
ไม่ สบู่ละเจลโฟมล้างหน้าก็ทำใช้เอง
โอ้นางออร์แกนิกสุดๆนะฮะเนี่ยแกก็ยังต้องใช้ครีม
ใช่ แต่เรื่องการบำรุงใช่ต้องใช้จริงๆคุณผู้ชมอ่ะ
มันก็ต้องนะ เอาละ คู่กันเลยตัวนี้บำรุงก่อนแล้วก็
ขออนุญาต
เอาฟื้นฟูก่อนแล้วก็บำรุง
ใช่
เพราะฉะนั้นความแข็งแรงถ้าผิวมันแข็งแรงมันพร้อมที่จะรับอะไรเหมือนร่างกายอ่ะ
อืม
จะไปออกกำลังกายไปเล่นเวทถ้าเราอ่อนแอเราเป็นไข้ไป
ค่ะ อืม
มันก็ไม่รับวันนี้ถ้าคุณแข็งแรงแล้วมันก็จะรับมาดู
เดี๋ยวตอนนี้จะเปิดให้ดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นไงฮะ อ๋อ สีเหมือนกัน
ใช่แต่กลิ่นไม่เหมือนกันนะกลิ่นไม่เหมือนกันเพราะสารสกัดไม่เหมือนกันขออนุญาตค่ะตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความเหลวกว่านิดนึงนะคะตัวนั้นจะข้นกว่าเพราะว่าเหมาะกับผิวแห้งด้วยเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นแต่นี้เน้นในเรื่องของริ้วรอย
ไม่กลิ่นเป็นไงไม่รู้ อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม สีน่ากินยังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวใจเย็นค่ะพี่โน้ตค่ะอ่ะตัวนี้ก็จะเหลวกว่าไม่ต้องใช้เยอะเวลาเราตักเนี่ยคุณผู้ชม
เฮ้ย นึกถึง นมข้นหวาน
นะ อ่ะนี่
ความเข้มข้นเขาเป็นไงน้องพิมพ์ลองมา
ข้นในระดับหนึ่งแต่ไม่ข้นเท่าตัว Nourishing
กลิ่นคือเหมือนเดิมกลิ่นคือ
แต่กลิ่นคือไม่มีกลิ่นนั่นเอง
ไม่ปรุงแต่งน้ำหอม
ไม่ปรุงแต่งน้ำหอม
เป็นแบบเขาเรียกว่าสำหรับคนที่แพ้ง่ายมี
นี่นะคะ
บางคนแพ้น้ำหอมเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ได้อย่างสบายใจเลยโอ้ยข้นเหมือนกันนะดูแล้วแบบ
เป็นไง
ดูแบบโอ้โห
แต่อันนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่า
เนื้อแบบว่า แน่นๆเลยอ่ะ
เวลาทาไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขา
เป็นไง
มันซึมเร็วมากซึมเร็วกว่าตัว Nourish นะคะซึมเร็วกว่าตัวกระปุกฟ้า
หรอ ไหนพี่ลองทาดิ
ตัวนี้จะซึมเร็วมากสังเกตว่า
ตัวนี้หอม
ผิวก็จะไม่มันเห็นไหมคุณผู้ชม
อืม
ผิวจะไม่มันใช่ไหม ดูความมันจะดูเป็นผิวแบบนี้อ่ะตรงนี้เห็นชัดกว่าสะท้อนแสงหน่อยมันจะดูเป็นผิวที่แบบเขาเรียกว่าไงมีความชุ่มชื้นแต่ว่าไม่มัน
อืม
แล้วตัวนี้ซึมเร็วกว่าคือเนียนเลยไม่มีความเหนอะหนะนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือพิเศษจริงๆคือมันต้องใช้เทคโนโลยีนะคะที่ช่วยให้ตัวสารสกัดต่างๆมันสามารถซึมลงผิวได้รวดเร็ว
อืม
อ่ะสำหรับความรู้สึกของพี่โนเป็นไงความรู้สึกของทางฝั่งผู้ชาย
เย็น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 ทาเข้าไปสัมผัสแรกหลังมือตรงนี้หลังมือนะ
ค่ะ
หลังมือนี่ว่าด้านแล้วนะหน้าเรานี่บางกว่าเวลาทาผมว่าน่า
ค่ะ
จะเย็นเย็น
ถูกต้อง
ทาไปแล้วคือบางตัวครีมต้องบอกว่าทาเย็นแล้วมันจะรู้สึกว่าผ่อนคลายผิวนะแล้วก็อย่างที่น้องพิมพ์บอกครับเขาซึมลงเร็ว
ค่ะ
เนี่ยผมทาไปแป๊บๆเนี่ยคือลงไปแล้วแล้วอย่างนี้ผู้ชายชอบเพราะว่าไม่เหนียวเนื้อนะ
มันซึมเร็วไม่เหนียว
มันไม่ต้องแบบมาดูให้มันหนักหน้าอะไรอย่างงี้นะตอนนี้ก็คือเกลี่ยลงไปมันก็จะแบบ เห็นไหม ก็ซึมลงไปเลย
ดูผิวสุขภาพดีอ่ะ
ความรู้สึกคือมันเย็นๆนะ
ใช่
มันบำรุง
เดี๋ยวเรามาโปรโมชั่นก่อนเวลาเหลือไม่เยอะละคุณผู้ชมนะคะกับตัว Total Age นะคะคุณผู้ชม
ทาหน้าทันไหมไม่ทันเหรอ
นะคะทาหน้าไม่ทันนะคุณพี่ขา
ไม่ทัน <laughs> ครับผม
1,750 บาทนะคะเหลือ
อืม
1,099 บาทนะ
อืม
ได้ PV 213 PV สำหรับตัว Total Age นะคะคือตัวกล่องสีเขียวตัวนี้ช่วยในการลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะที่มีมาตามอายุตามวัยตามที่เราทำตัวเองและกันนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ช่วยได้นะคะแล้วเดี๋ยวมาทัวร์โปรโมชั่นสำหรับตัว
ครับ อืม อืม อืม
Nourishing ตัวนี้นะคะที่ลดอาการแพ้ง่ายของหน้านะคะสำหรับคนที่มีผิวแห้งด้วยปกติ
อืม อืม
1,650 เหลือ 999 บาทนะคะ PV 200 PV นะคะโปรโมชั่นที่เราพูดถึงวันนี้ทั้ง2ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะจัดขึ้นถึงวันที่31
ความรู้สึกดีมาก อืม
พฤษภาคมนี้ก็คือ
อืม
31 เดือนหน้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบคุณจะไม่ทันและที่สำคัญคือต่อให้คุณไปซื้อทันแบบไปซื้อวันที่
ครับผม อืม
31 เลยเดือนหน้าแต่ของหมด
อืม
ก็คือไม่มีขายไม่มีแล้วมีเท่าไหนเท่านั้นนะจ๊ะรีบเลยที่
อืมอืม อืม อืม
JC Shop ทั่วประเทศทุกสาขาค่ะ
เอาละครับของดีๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดมาดูหน่อยช่วงท้ายมีคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาทักทาย
ค่ะ
FC ต้องพิมพ์มาหรือยังเนี่ย
ยั
อ๋อ
ง
วันนี้อาจจะเป็นช่วงรับประทานอาหารอยู่ที่พักเที่ยงพอดีเอาล่ะขอบคุณนะฮะนี่มีแล้วพอทักพี่สุมาลีบอกสวัสดีค่ะนะ
ทำงานกันอยู่ สวัสดีค่ะคุณพี่สุมาล
ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนครับชมอยู่ที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันเผื่อเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าใครที่มาดูย้อนหลังเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์ในการที่ได้ซื้อสินค้าในราคาที่ประหยัด
ีสวัสดีทุกคน ค่ะ ใช
แล้วก็ได้ของดีกลับไปใช้ด้วย
่ ถูกต้อง
รวมถึงตัวคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากใครที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้เราก็ออกอากาศทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะบางวันสัปดาห์ไหนมีผลิตภัณฑ์เยอะเราก็อัดเข้าไปเลย
อืม เออ ค่ะ ใช่นะคะ
เพราะว่าบางตัวต้องบอกว่ามันใกล้เทศกาลเขาจัดแคมเปญอะไรเยอะเราก็รีบมาบอก
จัดโปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ค่ะกับการติดตามรายการ JC Hot Sale แบบนี้ผ่านแฟนเพจ
ก่อนเลย ครับ หมดเวลายัง
Facebook บัวขีด
เหรอ
JoinAndCoin คุณผู้ชมค่ะวิธีง่ายๆที่คุณจะไม่พลาดการรับชมคือการกด
อือ อืม
ไลค์แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first เอาไว้เวลาไลฟ์อะไรเนี่ยรายการแต่ละรายการนะคะมันจะเป็นรายการของส้มรายการของพี่ปอือะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเตือนขึ้นมาใน
ถูกต้องครับ อืม อืม อ ม อืม
Facebook คุณผู้ชมเลยนะคะ
ครับ
เราอยู่กับเทคโนโลยีค่ะเราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์นะคะพร้อมกับรับโปรโมชั่นดีแบบนี้
ถูกต้องครับ อืม
วันนี้หมดเวลาของพรีมแล้วก็พี่โน้ตลงแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะ
จ้า อืม ครับ
สัปดาห์หน้าค่ะ มาดูกันว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมานำเสนอและโปรโมชั่นเด็ดขนาดไหนรอติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ